บ้านฟ้ามาแล้ว สวัสดีอย่างเป็นทางการนะครับ ผมทีม AK CAR นะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ AK CAR สำนักงานใหญ่ มาแค่สาขานี้สาขาเดียวนะครับ มีให้เลือกมากกว่า 300 คัน มีทุก segment นี่วันนี้ผมเอาเปิดประทุนมาด้วย เอาแนว Coupe มาด้วย เอารถเบนซ์มาด้วย ความจริงเปิดประทุนผมมีอีกคันนะครับ เป็นสาย BM นะครับ เป็นสาย BM นะ นี่ เอามา battle เลย เอามา battle เลย สวยๆทั้งคู่ แล้วดูสภาพ เดี๋ยวดูสภาพไปพร้อมกัน บอกเลยว่ารถที่นี่การันตีคุณภาพทุกคันอยู่แล้ว และก่อนส่งมอบรถทุกคัน ไม่ว่าจะเป็นปีเก่าปี 2012 คันนี้นะครับ ผมเข้าศูนย์ก่อนส่งมอบให้ด้วย มีการรับการหลังการขายที่ชัดเจนนะครับ แล้วเรื่องดอกเบี้ยพี่ไม่ต้องห่วงนะครับ ผมมีทุกไฟแนนซ์ เดี๋ยวผมจะดูว่าเบนซ์ทั้งสองรุ่นเนี่ย คือปีขนาดเนี้ยกับโปรไฟล์ลูกค้าเนี่ยที่ไหนถูกเดี๋ยวเลือกที่นั่นนะครับ เพราะเรามีทุกสถาบันการเงินที่ปล่อยสินเชื่อรถยนต์นะครับ มา วันนี้ผมอยากรู้ ว่าหลาย ๆ พี่ ๆ หลายท่านจะชอบเหมือนผมไหม ถ้าสมมติว่าแบบนี่ ถ้าสมมติว่า ใครชอบคันนี้นะ เป็นแนว E 2 5 0 Coupe ตัวนี้เบาะ 4 ที่นั่ง คือนั่งได้ 4 คน นะครับ ตัวนี้เป็นหลังคาแก้ว panoramic นะครับ เป็นหลังคาแก้วสลูปนะครับ ใครชอบคันนี้กด 1 ครับ กด 1 นะฮะ กับอีก คันหนึ่ง SLK แนวเปิดประทุนนั่งได้ 2 คน นั่งได้ 2 คน ใครชอบกด 2 นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเนาะว่าเฮ้ย FC ทุกท่านแบบเฮ้ยชอบแนวไหน ถ้า 2 คันเนี่ยเนาะผมอยากรู้เหมือนกันนะครับ ใครมองหารถ ผมบอกเลยนะ ใครมองหารถสปอร์ตและ Coupe นะครับ และราคาไม่แรงนะไลน์นี้ห้ามพลาด ได้รถสวยรถดีแน่นอนนะครับ มาคันแรกก่อนเลย คันนี้นะครับ กด1นะฮะ คันนี้กด1นะฮะ ตัว E 2 5 0 ปี 2012 นี่ ตัว Coupe เดี๋ยวผมให้ดูตั้งแต่หน้ากระจังนะครับ หน้ากระจัง เลขทะเบียนนี้ผมให้เลยนะครับ หรือว่าอยากเปลี่ยนเลขบอกผมนะ อยากเปลี่ยนเลขบอกผมนะ นี่ รถสวยมาก สีสันเต็ม แล้วทั้งสองคันนี้ครับ เดี๋ยวผมแถมเคลือบแก้วให้ด้วย เดี๋ยวผมแถมเคลือบแก้วให้ด้วยนะครับ นี่ สวยๆเลยนะครับ สีสันเต็ม แล้วพี่ดูไฟ โคมไฟสวยนะครับ โคมไฟสวยนะครับ แล้วก็มีนี่ daytime นะครับ สวยๆเลย ไม่มีรอยร้าวนะครับ ไม่มีรอยร้าว กระจังหน้าตรงนี้นะครับ ที่เป็นรังผึ้งไม่มีรอยแตกนะครับ นี่ ดูโครเมียมยังสวยเลยนะครับ สีขาว สีขาวสวยเลยนะครับ ล้อแม็กสวย ล้อแม็กสวยนะครับ ราคาบอกเลยว่าไม่แรง ผมเช็คราคาป้ายแดงเกือบ 5 ล้าน ณ เวลานั้นเกือบ 5 ล้าน ตอนนี้ผมขายแค่ 690,000 บาท แล้วเดี๋ยวพี่ดูทั้งภายนอกภายในพร้อมกันนะครับ ยางมิชลินนะครับ ตัวนี้แล้วยางมิชลินนะครับ นะยางปี 2022 นะ ดอกยางยังสวยอยู่นะครับ นี่ สีขาวนะครับ ภายในดำแล้วพี่ดูนะครับ ตัวนี้ได้บอก memory แล้วนะครับ แผงประตูสวยซอกเดิมหมดซอกเดิม 690,000 พี่ 690,000 จัดได้เต็มอยู่แล้วนะครับเดี๋ยวผมดูเรื่องดอกเบี้ยให้นะครับว่าที่ไหนถูกเอาที่นั่นแล้วไม่พอนะครับผมตั้งราคา 690,000 30,000 อยู่ในกระเป๋าพี่ซื้อสดเลือกรับเป็นส่วนลดเลยพี่แต่ถ้าสมมติว่าพี่จัดไฟแนนซ์นะผมจ่ายประกันภัยชั้นหนึ่งให้ ผมจ่ายประกันภัยชั้นหนึ่งให้ถ้าพี่เป็นส่วนลดเหลือแค่ 660,000 แล้วพี่ได้สภาพแบบนี้ใครที่มองหารุ่นนี้ดูนะครับลองดูหลายๆที่แต่อย่าลืมแวะมาดูคันนี้ด้วยอย่าลืมมาแวะดูคันนี้ด้วยนะครับนี่ สวยมากใช้คำว่าสวย สวยเดิมเลยพี่ดูภายในนะครับ นี่เดี๋ยวผมให้ไปดูพี่ดูคิ้วยางนะครับรถปีขนาดนี้ต้องดูละเอียดนะครับไม่ใช่ว่าอะไรก็ได้นะนี่แล้วดูคอมเมียม สวยเลยแม็กสวยแม็กผมขัดให้เรียบร้อย แม็กผมขัดมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับขัดมาให้เรียบร้อยแล้ว นี่ ผมไฟท้ายนะครับไฟท้าย นี่ LED E 250นะไม่ใช่ E 200นะ E 250เซนเซอร์ นะครับ
อ๋อพี่ไนท์ครับ
ครับ
แท้ง300มีไหมครับ
แทง300ขายไปแล้วพี่ แทง300ขายไปแล้วนะครับแล้วดูที่เก็บสัมภาระนะครับยังสวยอยู่เลยสะอาดด้วยนะครับสวยสะอาดด้วย 690,000 พี่ 690,000 และ FC ที่กำลังดูอยู่นะครับถ้าสมมติ ความคิดส่วนตัวเนาะถ้าสมมติชอบแนวคูเป้นั่ง4ที่นั่งชอบทรงนี้กด1แต่ถ้าชอบเปิดประทุน SLK กด2ผมอยากรู้ว่าพี่ๆจะเหมือนผมไหมนะฮะ นี่ สวย สวยเลยนะครับเดี๋ยวเคลือบแก้วให้ด้วยแล้วก่อนส่งมอบรถผมเข้าศูนย์ด้วยนะครับศูนย์ถ้าเชียงใหม่ก็มีศูนย์เจริญมอเตอร์นะครับมีใบเสร็จโชว์ให้ดูนะครับ นะ พี่ดูมาดูแดชบอร์ดนะครับ พวก interior เขาแบบนี่ นะแดชบอร์ดทรง E 250ก็ประมาณนี้เลยนะครับพวงมาลัยสวยแพทเป็น shift และปุ่มชัดทุกตัว ปุ่มชัดทุกตัวนะครับ คอนโซล สวยเลยพี่ 690,000 ป้ายแดงตรงนั้นเกือบ5 ล้านเกือบ5 ล้าน พี่เมื่อปี 2012 เนาะ นี่ Harman Kardon นะครับเครื่องเสียงนะครับ Harman Kardon นะฮะ แล้วดูแผงประตู นะครับดูแผงประตูเดี๋ยวผมให้ดู เดี๋ยวให้น้องเขา แล้วตัวนี้คือนั่งด้านหลังได้นะครับนั่งด้านหลังได้ นั่งด้านหลังได้ เบาะด้านหลังยังสวยอยู่เลยนะครับมีที่วางแก้วด้วยนะครับนั่งได้4คนแต่เป็นรถ2ประตูคูเป้นะครับนะเป็นรถ2ประตูคูเป้
พี่ชีวิตดีๆเขาบอกว่าสวยบาดใจค่ะ
บาดใจพี่ ถือตังค์ ไม่ถึง700,000อะพี่ได้เบนซ์สปอร์ตแล้วอะเบนซ์คูเป้แล้วอะแล้วไม่วิ่งแค่เดี๋ยวนะดูเลขไมล์ดิ
เล็ก
เลขไมล์ 30,000 130,000พี่ดู134,000รถผมไม่แท้ทุกคันนะครับเช็คศูนย์ได้ทุกคันผมการันตีโครงสร้างเดิมไม่มีชนหนักน้ำท่วมพลิกคว่ำใหญ่เก่งเดี๋ยวระบุในคู่สัญญาให้ด้วยเลขไมล์แท้ทุกคันนะครับ
134,000
นี่แล้วพี่ดูพวงมาลัยนะครับเดิมๆนะครับไม่ได้หุ้มใหม่นะ matching กับเลขไมล์ไหมนะต้องดูด้วยนะครับแล้วก็ดูเบาะด้วยนะครับเบาะยังสวยแบบนี้อ่ะ เนี่ย คุยกันที่ไมล์แท้ถ้าคุยไมล์ไม่แท้นะครับไปเทียบกันอะคุยไม่รู้เรื่องนะครับคุยกันที่ไมล์แท้แล้วเทียบกันเลยนะครับแล้วราคาผมขายแค่690,000แต่30,000อยู่ในกระเป๋าพี่พี่สามารถเอามาเป็นส่วนลดได้ หรือเอาไปจ่ายประกันภัยชั้นหนึ่งก็ได้มันสามารถออกรถ20 บาทได้เลยสำหรับคันนี้นะครับ แล้วพี่ดูความหล่อของเขานะฮะนี่ อ่ะ สลูปด้วยนะครับสลูปด้วย
เมื่อกี้พี่แอนเขาถามราคามาพอดีพี่ตอบไปเรียบร้อยแล้วโอเคครับผม
นะฮะ ครับผมขอบคุณมากครับพี่แอนสวยพี่แอน เดี๋ยว SLK เดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวเสร็จคันนี้เดี๋ยวผมไป SLK เดี๋ยวผมให้ดูละเอียดกันครับแล้วพี่ ดูแผงประตู รถปี 2012 นะครับรถปี 2012 นะฮะนี่ สวยมาก
พี่อิมครับ
ครับ
พี่รังสิตครับที่เขาถามยาริสคอร์สอะครับ
ครับ
เขาบอกมาว่าอยากลองครับแต่นานๆไปกลัวจะไม่มีตังค์ service ครับพี่สักครั้งอยากขับพรีเมียม
ใช่ ของมันต้องมีสักครั้งจริงๆพี่ณตอนนั้นพี่อะเมื่อย้อนหลังไปอะมันปี 12แล้วปี 55ตอนนี้ปีอะไรวะ
เป็นพศใช่ไหมครับ68
55 ปี 68 13 ปี
ครับ
5 ล้านหรือ690,000พี่จะซื้อตอน5 ล้านหรือซื้อ690,000 <laughs> นี่ อ่ะลองเช็คก่อนนะครับเกือบ5 ล้านเลยครับผมเพิ่งเช็คมาก่อนไลฟ์นะครับ
โอ้พี่แอนถามว่าจัดได้เท่าไหร่ครับ
จะได้เต็มเลยพี่แอนจะได้เต็มอยู่แล้วนะครับแต่ประเด็นคือ ผม พอดีผม น้องเขามาจัดเนาะคือความจริงอะผมต้องทำการบ้านอะไรเงี้ยผมขออภัยด้วยคือผมต้องทำการบ้านว่าที่ไหนดอกเบี้ยที่สุดแต่ถ้าพี่แอนสนใจอะเดี๋ยวผมจะดูให้นะครับเพราะผมมีทุกไฟแนนซ์เลยผมจะดูว่าเฮ้ย เกรดของ AK CAR เกรด dealer ของ AK CAR คือเป็น top ทุกหัวอยู่แล้วนะครับถ้ารถปีขนาดเนี้ยดอกเบี้ยเท่าไหร่ผมจะดูดอกเบี้ยที่ถูกที่สุดให้ผมไม่ได้มีแค่1ไฟแนนซ์2ไฟแนนซ์หรือว่า3ไฟแนนซ์ผมมีทุกไฟแนนซ์นะครับผมจะดูว่ารุ่นนี้แล้วโปรไฟล์ของพี่อ่ะเหมาะกับไฟแนนซ์ไหนและที่ไหนดอกเบี้ยถูกที่สุดเราจะเลือกให้พี่นะครับ นี่เปิดห้องเครื่องนี้ เปิดห้องเครื่อง
อ๋อเปิดห้องเครื่องเหรอครับ
ครับ เปิดเป็นไหม
ไม่เป็นครับรุ่นนี้น้องไม่เป็นเลย
อ่ะเดี๋ยวพี่เปิดให้
โอเคครับ
นี่ ตัวนี้ได้200แรงม้าเลยนะครับเป็นเครื่อง 1.8 เทอร์โบนะครับ นะแล้วพี่ดูซอกนะพี่ดูซอกเดิมโครงสร้างเดิมเอคานะครับขายรถไม่ว่าปีเก่าปีใหม่ผมการันตีเรื่องโครงสร้างอยู่แล้วนะครับเดิมๆนะครับตรงนี้ไม่ต้องห่วงเลยเลขไมล์แท้ทุกคันด้วยนะครับเลขไมล์แท้ทุกคันด้วย
พี่มครับ
ครับ
มีโตต้าปาโดไหมคะ
โตโยต้าปาโดยังไม่มีเลยครับ นี่มาแล้วตัวนี้นะครับแนวคูเป้เขาก็ นี่ เปิดประตูมาไม่มีโครงกระจกนะฮะหล่อๆ 690,000 อ่ะ 30,000 อยู่ในกระเป๋าพี่อ่ะแล้วได้รถสวยขนาดนี้นะครับเดี๋ยวผมเปิดห้องเครื่องให้ดู
ดับเครื่องไหมครับ
ดับเครื่องเลย
คุณแพงครับเขาถามมาว่ารบกวนสอบถามหน่อยครับสายใต้หางดงสันปะตองมีอู่เบนซ์แนะนำไหมครับ
มี ตรงเส้นทางไปไหนวะ บิ๊กซี แม่เหี่ยเนาะที่ตรงขึ้นไปทางคันคลองอ่ะมันจะมีอูเบนอยู่ขวามือ นะครับ พี่ลองดู น็อตสวยน็อตสวยน็อตสวยพี่น็อตสวยแล้วพี่ดูน็อตแก้มซุ้มเดิมหมดแล้วพี่ดูนะ รถปี 2012 นะพี่ดูพลาสติกดูติ๊กเกอร์อยู่ครบหมด ถูกกว่าผมก็มี แพงกว่าผมก็มีขึ้นอยู่กับพี่พี่จะเลือกสภาพแบบไหนดีกว่านะครับนะแต่แน่ๆใครดูไลฟ์สดนี้ 30,000 อยู่ในกระเป๋าพี่แล้วซื้อสดเลือกรับเป็นส่วนลดได้เลยเหลือแค่ 660,000 พี่ได้สภาพแบบนี้พี่ซื้อเก็บได้เลยซื้อเก็บได้เลยนะครับนี่สักคันต้องมีแล้วดูฉนวนความร้อน ดูฉนวนความร้อน สวยมากพี่นะครับสวยมาก
พี่มครับ
ครับ
พี่นรพัฒน์ครับรีโว4ประตูตัวสูงปี19ถึง20มีไหมครับโหเพิ่งไลฟ์สด
พี่ทักบ้านเขียวเลยเดี๋ยวผมให้ทีมงานส่งลิงก์ไลฟ์สดไปเมื่อวันก่อนเนาะ
เมื่อซืนครับใช่ครับเมื่อวันก่อน
เมื่อวันซืนนะครับประมาณ20กว่าคัน
20 กว่าคัน
20กว่าคันรถสวยทุกคันพี่รถสวยทุกคันแล้วโปรโมชั่นพิเศษด้วยนะครับเดี๋ยวส่งลิงก์แล้วพี่เวลาผมไลฟ์ละเอียดอยู่แล้วนะครับเปิดฝากระโปรงเปิดฝาท้ายดูภายในพี่ดูได้เต็มที่เลย
มียันล็อกโคเลย
ใช่ครับมีทั้งล็อกโคด้วยมีทั้งเกียร์ธรรมดาโฟวินมีหมดนะครับ นี่ ฝากไว้ด้วยนะ สวยมาก สวยมาก มีใครกด1กด2ไหมเนี่ย
มีครับมีแต่ตอนนี้คำถามมันมาจนขึ้นไปแล้วครับ
มีนะ เอาเหรอนะครับนะถ้าใครชอบสายนี้นะครับ
ครับ
E 250 Coupe นะนี่ตัวนี้เครื่อง 1.8 นะครับ4สูบนะครับ200กว่าแรงม้านะครับหล่อๆเลยนะครับกด1นั่งได้4ที่นั่งหลังคาสลูปนะครับแต่มาใครชอบสายเปิดประทุน ผมบอกเลยนะต้นปีผมขายสีขาวไปผมขายไป1,290,000นะ1,290,000เลยนะครับแล้วคันนี้ผมบอกเลยรถปีเดียวกันปี 2013 ผมขายไม่ถึงล้าน เฮ้ยรถมีปัญหาอะไรหรือเปล่าวะรถผมเช็คศูนย์ได้ทุกคันพี่มีเล่มให้ดูทุกคันพี่ไม่ต้องห่วง ของผมขายรถชัดเจนนะครับขายรถชัดเจนเดี๋ยวเรามาดูรอบคันกันตัวนี้ได้สีเทา นี่ สวยเลยนะครับสวยเลยนะกระจังหน้านะครับเดี๋ยวดูก่อนนะครับนี่ดูไปพร้อมกันเลยนะครับไม่มีแตกนะครับไม่มีแตกหักนะฮะไม่มีแตกหักนะครับนี่ สวยไม่มีรอยร้าวนะครับไม่มีรอยร้าวโคมไฟผมล้างมาให้เรียบร้อยนะครับสวยเลยนะครับลองชิดนะครับแม็กขัดมาให้แล้วนะครับสวยๆเลยนะครับสวยๆเลย ไม่ขัดไม่ได้พี่รถปีขนาดนี้มันก็เป็นแบบพวกขี้เกลืออะไรเงี้ยผมขัดให้เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วพี่ดูสภาพเบาะ พี่ดูสภาพเบาะ สวยอะผมบอกเลยว่าสวยอะนะฮะ นี่อ่ะเบาะหนังแท้นะฮะถ้าเบาะหนังแท้เป็นแบบนี้นะฮะ เบาะหนังแท้จะเป็นแบบนี้นะฮะ สวยๆเลย SLK ปี 2013 นะครับนาฬิกาอยู่ตรงด้านหน้าแล้วนะครับตัวนี้ปี 13 แท้เลยนะครับ เป็นตัวเปิดประทุนนะฮะ หล่อมากหล่อมาก พี่ผมขายแค่ 990,000 บาท ผมจ่ายประกันภัยชั้นหนึ่งให้พี่หรือพี่จะเลือกรับเป็นส่วนลด 30,000 ได้เลยนะครับพี่ได้สวยๆแบบนี้เลยนะครับไม่วิ่ง110,000นะครับเช็คศูนย์ได้นะครับรถพวกนี้ผมซื้อผมเช็คศูนย์อยู่แล้วนะครับ
ขอเรียกสักครู่ครับ
ครับ
คุณพี่นพพรถามมาว่ามีอแวนซ่าไหมครับ
มีครับมีเข้ามาสีขาวนะครับ 295,000 บาทเป็นตัว G ผมจ่ายประกันภัย2บวกให้หรือเลือกรับเป็นส่วนลด 10,000 ได้เลยพี่สนใจพี่ทักบ้านเขียวได้เลยนะครับรถเพิ่งมาเลยเป็นตัวกระจังหน้าใหม่แล้ว นะครับเป็นตัวกระจังหน้าใหม่ละ
แล้วก็มีคนแจ้งข่าวมาครับว่าที่เขาถามว่าศูนย์เบนซ์สายใต้อะครับเขาบอกว่าปิดไปแล้ว
ครับ เอาปิดไปแล้วเหรอ
ใช่ครับ
เอาพี่ประคองปิดไปแล้วเหรอไม่รู้เหมือนกัน
แล้วก็พี่แอนครับเขาบอกว่าสนใจโตโยต้าปาโดมีไหมคะ
สนใจโตโยต้าปาโดยังไม่มีครับพี่แอน นี่ อันนี้เปิดประทุนอยู่อันนี้เปิดไม่ได้นะครับ ไฟนะครับล่องชิดนะครับสีสันเต็มเลยนะครับสีสันเต็มเลยนะครับมาดู interior กันนะครับ แผงประตูและพี่ดูปุ่มนะ พี่ดูปุ่ม รถปี 2013 นะครับป้ายแดงอยู่ประมาณ 4-5 ล้านอยู่แล้วละมั้งนะฮะลองเช็คดูนะครับ ตอนนี้มันเช็คไม่ยากนะครับถามแชทก็ได้นะครับ นี่ขาย 990,000 พี่ขาย 990,000 นะครับขาย 990,000 นะครับ 30,000 อยู่ในกระเป๋านะครับ 30,000 อยู่ในกระเป๋ารถปี 2013 ด้วยนะครับรถปี 2013 ด้วย พี่ดูภายในดูเบาะนะครับ สวยเลย
พี่ พี่หิมครับ
ครับ
พี่นรพัฒน์ถามมาว่าอิซูซุเครื่อง 2.2 มีบ้างหรือยังครับ
มีครับมีตัวสูงเข้ามาใหม่ครับผมเพิ่งซื้อวันนี้เลยไม่วิ่งเท่าไหร่ 2-3 พันมั้งนะครับ นะพี่สนใจพี่ทักบ้านเขียวได้นะครับ พี่สนใจพี่ทักบ้านเขียวได้ นะครับ ในเครื่อง 2.2 เครื่องตัวใหม่แล้วนะครับ นี่ มีระบบนำทางให้ด้วยนะครับ นี่พี่ดูแดชบอร์ดนะครับพวกหน้าจอหน้าปัดนะครับพวกพวงมาลัยพวกปุ่มนะครับชัดหมดเลยนะฮะ ชัดหมดเลย นี่สวย 990,000 พี่ 30,000 อยู่ในกระเป๋าซื้อสดเลือกรับไปส่วนลดได้เลยจัดไฟแนนซ์ผมจ่ายประกันภัยชั้นหนึ่งให้นะครับถ้าพี่อยากได้แพ็กเกจซ่อมศูนย์มาคุยกันนะครับมาคุยกันจะเปลี่ยน 30,000 ไปเป็นแพ็กเกจซ่อมศูนย์ก็ได้ผมได้สูงสุดถึง3 ปีมี2 ปีมี3 ปีแล้วแต่พี่เลือกเลย เกียร์เสียเปลี่ยนศูนย์เครื่องเสียเปลี่ยนศูนย์นะครับอยากได้แบบไหนขอให้บอกนะครับ อ่ะผมเปิดห้องเครื่องให้ดู พี่ดูซอกนะผมอยากให้ดูแบบพวกแผ่นเพจด้วยนะครับไม่มีแบบเป็นรอยแกะรอยอะไรนะดูแผ่นเพจด้วยนะครับ
โอ้โหพี่หิมครับอันนี้จังหวะก็เป๊ะเหมือนกันครับพี่ลูกสาวครับ H1 มีไหมครับ
H1 ผมมีเยอะมากล่าสุดก็เพิ่งจองไปเมื่อวานนะครับนะ ผมมีประมาณ 4-5 คันนะครับ ไม่เริ่ม 30,000 โลปี 2021 นะครับนะเป็นตัว Elite NS นะครับพี่สนใจพี่ทักบ้านเขียวได้เลยเดี๋ยวได้เห็นก่อนนะครับแล้วมีตัว Touring ที่เป็นหน้าปี 2019 หน้าเชงแล้วนะครับผ่อนแค่ 13,000 ราคา 700,000 กว่าบาทเดี๋ยวผมแถมประกันภัยชั้นหนึ่งให้ด้วยนะครับนะ นี่ นะฮะ นี่ พี่ดูห้องเครื่องดูหัวนงหัวน็อตนะครับ SLK SLK พี่ดูสภาพ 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 สวยมากนะครับสวยมากนะครับรถพรีเมียมเรามีหลายคันนะครับอันนี้คือเป็นรถแนวสปอร์ตเนาะมีเปิดประทุนนะครับมี Coupe นะครับนะเดี๋ยวผมจะพาไปดู Coupe แนวแบบ แนว SUV อ่ะเดี๋ยวผมพาไปดูนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูรถเพิ่งเข้ามาเลยนะฮะ
พี่ครับคุณพี่รังสิตเขาบอกมาว่า
นี่ ครับ
วันอาทิตย์จะเข้าไปดูยาริสคอร์สครับ
ยาริสคอนเข้ามาใหม่2คันนะครับพี่รังสิต มีปี 2025 แท้คันหนึ่งแล้วก็ปี 2024 คันหนึ่งสวยทุกคันนะครับสวยทุกคันนะครับพี่สนใจพี่เข้ามาลองขับได้เลยนะครับ นะ ดูฉนวนความร้อนนะครับดูฉนวนความร้อนนะฮะ ไลฟ์สดก็ต้องไลฟ์ ซื้อรถก็ต้องโอนตังค์ นี่กำลังโอนตัง MG อีกแล้ว MG 5นะครับสีขาวนะฮะ ความจริงมีที่ร้านคันหนึ่งเนาะอันนี้ซื้อเพิ่มอีกคันหนึ่ง มาดูหัวน็อตหมดแล้วเนาะฝากไว้ด้วยนะครับกับ SLK หล่อมาก หล่อมากนะครับลองดูนะฮะ ใครชอบเยอะกว่ากัน ไม่ได้ดู
แป๊บหนึ่งครับ
ชอบรุ่นไหนเยอะกว่ากันดูให้พี่หน่อยดิอยากรู้
หนึ่งหนึ่ง
นี่
เท่ากันพี่
เท่าๆกันนะ
<laughs> เท่ากันครับ
โอเค มา เดี๋ยวผมเปิด อันนี้ให้ปิด โคตรเท่อะจะหน้าหนาวแล้วพี่ 990,000 หล่อจัดผมบอกเลย 990,000 ป้ายแดงตอนนั้นพี่ลองเช็คดูนะฮะ โห 990,000 พี่ 30,000 อยู่ในกระเป๋าเป็นส่วนลดได้นะครับไปจ่ายประกันภัยชั้นหนึ่งก็ได้จัดได้เต็มทั้งคู่นะครับสวยๆทั้งคู่คันนั้นแค่ 690,000 เองนะครับตัว E Coupe นะปี 2012 นะรถใหม่วิ่ง 130,000 นะคันนี้ใหม่ 101,000 รถผมใหม่แท้ทุกคันเช็คศูนย์ได้ทุกคันแล้วรถ2คันนี้นะครับไม่ใช่รถเกมมาร์เก็ตนะครับเป็นรถศูนย์ไทยแลนด์เลยนะครับเช็คประวัติได้นะครับเช็คประวัติได้ มาเดี๋ยวผมให้ดูคันนี้อีกคันก่อนปิดไลฟ์นะครับรถเพิ่งเข้ามาเลยนะครับเดี๋ยวไว้หาเวลาว่างมาไลฟ์ละเอียดแล้วกันนะครับ ใครหารุ่นนี้อยู่นะ ผมเช็คราคาป้ายแดงเนาะตัวนี้เป็นตัวคูเป้ถ้าเป็นตัวท้ายตัดธรรมดานะครับ ราคาอยู่ประมาณ3.6 ล้านตัวนี้อยู่ที่4,900,000พี่ลองเช็คดูนะครับมัน search ในข้อมูลออนไลน์ search ได้นะครับ ตัวนี้ผมขายแค่1,950,000 บาท ปี 2020 ไมล์วิ่ง 40,000 โลได้คูเป้นะทรงแบบพี่ดู รุ่นเนี้ยขายดีผมเคยใช้ 2-3 คันนะ ขายดีเลยแหละนะฮะ นี่ ได้แล้วสีนี้ด้วยนะครับสีนี้สวยนะครับตัวนี้เป็น 300e BlueTEC Hybrid นะครับเป็นไฮบริดแล้วก็ ไอ เขาเรียกไฟฟ้าด้วยนะครับ สวยสวยเลยไมล์วิ่ง 40,000 โลพี่ ปกติรถพวกนี้นะ ถ้าสมมติว่ารถประหยัดน้ำมันเนี่ยจะเจอวิ่งเยอะแล้วเข้าศูนย์ทุกระยะด้วยนะครับผมเช็คประวัติมาพี่ใครซื้อคันเนี่ยพี่ขอดูประวัติกับผมได้นะครับว่าเขาเข้าศูนย์แบบไหนนะครับจะได้สบายใจนะครับจะได้สบายใจ พี่บอกเลย ผ่อนเท่าไหร่ 20,000 กว่าบาท ได้ตัวนี้แล้วอ่ะ ได้ตัวนี้แล้วอ่ะนะครับ สวยมากนะครับสวยมาก สวยมากฝากไว้ด้วยนะครับ แถมประกันภัยชั้นหนึ่งให้นะแถมประกันภัยชั้นหนึ่งให้มีใครอยากดูรถอะไรไหม
BM มีไหมครับ
BME นะครับ BME ผมมี 220i M Sport นะครับไมล์วิ่ง 40,000 โลนะครับไมล์วิ่ง 40,000 โลนะครับปี 2021 BSI หมดปีหน้าแล้ว BSI ยังไม่หมดพี่สามารถไปขยาย warranty ของ BSI ได้แต่ถ้าหมดแล้วพี่ไปขยายไม่ได้ละนะครับ ราคาอยู่ที่ 1,150,000 บาทผมจ่ายประกันภัยชั้นหนึ่งให้พี่ด้วยพี่ผ่อนแค่ 18,000 กว่าพี่ได้ BM นะได้ไป 40,000 โลนะ แล้วมีกองแต่งให้ด้วยนะผมได้มาผมก็เดี๋ยวให้ลูกค้าเลยนะครับนี่แล้วก็มีตัว 218i 1,50,000 โฉมคล้ายๆกันแต่คือตัวเล็กกว่านะครับ 1,50,000 ผ่อนแค่ 17,000 สนใจทักบ้านเขียวได้นะครับราคาไม่แรงนะครับแล้วรถสวยๆทุกคันนะครับ มีคำถามไหม ถ้าไม่มีแล้ว วันนี้เรามีเลี้ยงฉลองทีมงานด้วยนะฮะ ก็เดี๋ยวขอตัวนะครับ แล้วก็พา ทีมงานไป เนื้อย่างฮะ เนื้อย่างพรีเมียมด้วยนะ ไม่ใช่เนื้อย่างธรรมดานะเนื้อย่างพรีเมียม ไอ้ทันกินเนื้อย่างแล้วเนี่ย โอ้โหใส่หัวยิกๆไม่กินฮะอ๋อกินกินกิน
โอ้ น่าเสียดายมากครับพี่ขอดูแอคคอร์ดนะครับ
ครับ อะไรนะ Accord อยู่ไหน Accord วันนี้ผมซื้อมาคันหนึ่งที่เป็นไฮบริดสีดำนะครับ เป็นไฮบริดสีดำพี่เขายังอยู่ไหม Accord
อ๋อเพิ่งมาเลยครับเพิ่งพิมพ์มาเลยครับ
โอเคมา เดี๋ยวพาไปดู Accord Accord ไฮบริดผมก็มีนะครับเพิ่งซื้อวันนี้ แล้วผมมีแคมรี่โฉมปี 2022 ผมได้มา 2 คัน รถสวยด้วย นะครับ ปี 2022 เบนซินล้วนนะ
ที่ซื้อเพิ่มแล้วเหรอในหัวน้องคือไอ้คันดำคันนั้นเข้ามาวันเดียวไปแล้วว่านึกว่าหมดแล้ว
พี่ซื้อวันนี้คันหนึ่งเป็นตัว Tech ไฮบริดด้วยนะครับ เป็นตัว Tech ไฮบริดด้วยนะครับ
ระหว่างเดินCX5 มีไหมครับ
CX5 ตัวนี้ยังตัวนี้มี CX30 นะครับ อันนี้ Accord ที่เป็นเบนซินล้วน อีกคันที่ผมซื้อวันเนี้ยเป็นตัวไฮบริดสีดำนะครับ เป็นตัว Tech ด้วย แต่คันนี้เบนซินล้วน ปี 2021 ผ่อนแค่ 13,000 ราคา 799 ราคาโปรนะครับ จ่ายประกันเองหรือว่าไปรวมในยอดจัดได้นะครับ เดี๋ยวให้ดูหน้าหน่อย
สีดำที่พี่ซื้อมายังไม่มาใช่ไหมครับ
เพิ่งซื้อวันนี้เลยยังไม่ถึง
อ๋อ
คันนี้ผ่อนแค่ 13,000 กลมๆนะครับ ถ้าสมมติว่าเอาประกันไปรวมในยอดจัดจะเพิ่มมาอีกประมาณแค่200นะครับ เพิ่มอีกแค่200บอกว่า Accord นะครับ Accord สวยๆเลย นะครับ สวยๆเลย ฝากไว้ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมมีไฮบริดเข้ามาใหม่นะ แล้วก็มีแคมรี่ปี 2022 เข้ามาใหม่ด้วยนะครับ รถทยอยเข้ามาใหม่เยอะแยะเลยนะครับ ไม่ว่าพี่ๆมองหา segment ไหนนะ ทักเข้ามาได้ ถ้าสะดวกเข้ามาดูนะ พี่ได้เห็นหลากหลายเลย รถผมเช็คศูนย์ได้ทุกคัน มีเล่มให้ดูทุกคันด้วย พร้อมเงื่อนไขพิเศษทุกสถาบันการเงินนะครับ ฝากไว้ด้วย นึกถึงรถสวย นึกถึงคุณภาพ นึกถึง
AK คาครับผม
สวัสดีครับ
ร้านอยู่เชียงใหม่นะครับใช่ครับร้านอยู่เชียงใหม่ครับผม ได้ครับได้ครับ คุณพี่นิพาดาสามารถ add ไลน์บ้านเขียวเรามาได้ครับแล้วก็สอบถาม location ครับเดี๋ยวเราจะส่งข้อมูลแบบละเอียดยิบให้เลยครับผม